ก่อนหน้านี้เห็นว่าคุณสิงโตคือแบบมีการแบบดูแลสุขภาพด้วยให้แบบว่าเหมือนดูแลหุ่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ อืม
เพราะว่าเราต้องไปถ่ายแบบอะไรเงี้ย มีเคล็ดลับไหม
ก็ you are what you eat
อ๋อ
ใช่
มันแปลว่าอะไรอะครับแน่นอนว่าก็ไม่แปลกใจที่ว่าคุณจะเป็นแชมป์อูคูเลเล่ของประเทศไทยในปีนั้นคนเข้าแข่งขันทั่วประเทศอะน่าจะหลักหมื่นแล้วก็เวทีค่อนข้างจะใหญ่
ก็ปฏิเสธไม่ได้
อืม
ครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของเราแล้วมันก็ไม่มีใครช่วงชิงไปได้
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง แล้วมาลองคุยกันครับ สำหรับวันนี้อยู่กับคุณสิงโตนำโชคสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มารายการนี้
ดีใจนะครับ เพราะว่าดู
อันนี้คือหน้าตาดีใจละ
ใช่อันนี้คือดีใจเพราะว่า
ดีใจ
ถ้ายิ้มเนี่ยเสียใจ
โอ้โห
ใช่ใช่
อันนี้แสดงว่าดีใจมากเลย
ดีใจมากครับดูรายการนี้แบบมาตลอด ครับ
ดูมาตลอดเลยนะครับ
ครับ
EP ที่13นี่ของใครฮะ
ก้องห้วยไร่
โอเคแสดงว่าดูจริงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยมาเลยนะฮะ
ครับ
อยากรู้ที่มาก่อนว่าทำไมต้องชื่อสิงโต
ครับ
นำโชค
เมื่อก่อนก็ ไม่ได้ทำอาชีพนักร้อง
ก่อนหน้าเป็นนักร้องเรามีอาชีพอื่นมาก่อน
เป็นแดนเซอร์ครับ
โอ้โหอันนี้ไม่เคยรู้เลย
ใช่เป็นแดนเซอร์ก็ไปสอนเต้นอยู่หน้าห้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับไปสอนเขาเต้น
อ๋อไปสอนเต้น
สอนป้าๆอะไรเขาเต้นอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เขาก็เลยเรียกกัน
อืม
สิงโตนำโยก
อ๋อคือเป็นคนนำเลย
นำป้านำพี่ป้านะอาเขาโยกเขาก็เลยตั้งให้สิงโตนำโยก
โยก สิงโตนำโยกอ๋อคืออันนี้อาชีพที่เป็นแบบเป็นคนเหมือนสอนเต้นอันนี้คืออาชีพนะ
ใช่ ไม่ได้สอนนำถ้าสอนให้เป็นสิงโตสอนโยกไม่เหมือนกัน
นำเลย อันนี้คือ
น
นำการโยกปุ๊บนำย่อมโยก
ำโยกไม่มีการ
นำไม่มีการด้วย
ใช่ใช่ ใช่
นำโยกเฉยๆ
นำโยกใช่
อันนี้คืออาชีพเดียวว่าที่ทำตอนนั้น
เปิดอู่ซ่อมรถ
แล้วตอนนั้นไปทำอะไรฮะ
คือพอเปิดอู่ซ่อมรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีอะไหล่มาแนะนำลำพังซ่อมอย่างเดียวเนี่ยรายได้มันไม่พอเลี้ยงลูกน้อง
มีอะไร อ๋อ
ว่ามันก็เป็นธุรกิจที่เราค่อนข้างลงทุนไปเยอะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์มาแนะนำแนะนำโชค
โชครถยนต์
นำโชค ใช่
อ่า
นำโชคเขาก็ชื่นชอบกันเพราะว่าเรานำโชครุ่นที่ดีให้เขาเขาเลยเรียกเราว่าสิงโตนำโชค
อ่าฮะ อ๋อ เอาโช้ครถยนต์เหมือนเราแนะนำให้ลูกค้าแบบเฮ้ยอันนี้โช้คนี้ดีนะ
แนะนำ ใช่ ใช่ใช่
ลูกค้าก็เลยให้ฉายาเราแบบ
สิงโตนำโชค
สิงโตนำโชค
ใช่
จากนำโยกเป็นนำโชคแล้วมีแค่สองอาชีพนี้ครับก่อนจะมาเป็นนักร้อง
เป็นนำโชคแล้ว โอ้ย เจ๊ง
โอ้
โชคที่แนะนำไปมันพังไปสมัครค่ายมวย
ไปค่ายมวย
ใช่
คือเราก็มีพื้นฐานใน มวยเหมือนกันเหรอครับ
นี่มีไปอยู่กับพี่บัวขาว
อ๋อ อุ้ย
ไปเป็นครูสอน
อ๋อเป็นครูสอนมวยที่นั่น
ก็คือไปนำเขานำชก
อ๋อไปนำชก
นำชก
คือมีลูกศิษย์มาก็ให้ชกตาม
ใช่ ชกตามแต่เขาไม่ชกตามเนี่ยเขาก็ชกเรา
ที่เราชกอ๋อ อ้าว
เขาไม่ตามเราอะเขาชกเรา
จากตอนแรกนำโยกเป็นนำโชก
นำโยก นำชก
ตอนนี้เป็นนำชก
นำชกแต่โดนชก
โอ้แต่โดนชก
ใช่
เขาไม่ชกตามเราเขาชกเราเลย
เขาชกเราเขาชกเรา
โอ้โห
เราก็อยู่ไม่ได้ทีนี้
เอาอีกแล้ว
ไม่รู้ทำอะไรแล้ว
สามอาชีพแล้วนะสามอาชีพแล้วทีนี้
ใช่ต้องไปเป็นไอ้นี่แล้ว
เอาเมื่อกี้แตะไม่ถึง อ่า
ทีนี้ก็กลับมาเป็นนักร้องแล้วกัน
อ่า
เพราะ ดวงไม่ค่อยดีก็เลยแบบไปดูดวงแล้ว
โอ้โห อ่า
บอกโอ้ยนี่ไม่ค่อยมีโชค
ไม่ค่อยมีโชค
เอาไปเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ
ใช่
ก็เลยเป็นสิงโตนำโชค
เป็นสิงโตนำโชค
จะได้เป็นคนที่แบบมีโชค
จะได้มีโชค
ก็เลยมาเป็นนักร้องถึงปัจจุบันนี้
ใช่ ครับ
โอ้โหนั่นก็คือเรื่องราวที่
หน้าหดหู่
ทีนี้มาถึงเรื่องแบบว่าส่วนตัวนิดนึงเรื่องแบบสุขภาพก่อนหน้านี้เห็นว่าคุณสิงโตคือแบบมีการแบบดูแลสุขภาพด้วยให้แบบว่าเหมือนดูแลหุ่นอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ อืม
เพราะว่าเราต้องไปถ่ายแบบอะไรเงี้ย มีเคล็ดลับไหม
ก็ you are what you eat
อ๋อ
ใช่
มันแปลว่าอะไรอะครับ
มันแปลว่า you are
UR
you are
UR คือ
you are code
UR code
อืม
อันนั้น QR code หรือเปล่า
อ๋อ QR code เหรอ
ไม่ใช่ UR code UR คือคุณ
ไม่ใช่ you คุณ what you eat
ทำไม what you what อะไรแปลว่าอะไร
อะไรแปลว่าอะไร
ไม่มันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
คือ you แปลว่าคุณใช่ไหม what นี่แปลว่าอะไร
คุณใช่ แปลว่าอะไร
ไม่ผมถามคุณอยู่ you are what you eat you eat you คุณ eat eat โปงลาง
อีโปงลางกุญแจมันหล่นโปงลาง
โปงลางโปงลางโปงลาง
โปงลาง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 
อ๋อมัน โปงลางโปงลาง
ใช่
อ่า
ใช่เราก็ต้องเก็บกุญแจขึ้นมา
ถูกต้อง
เก็บกุญแจขึ้นมา
เก็บ
กุญแจแห่งความสำเร็จ
อ๋อกุญแจแห่งความสำเร็จ
คีย์ต้องเก็บกุญแจขึ้นมา
เก็บคีย์ขึ้นมา
เก็บคีย์ขึ้นมา
อ่า
ใช่และคีย์ของความสำเร็จนี่คือคีโต
อ๋อคีโต
คีโต
ก็คือการกินคีโตนั่นเอง
ใช่
มันคือยังไงครับไหนลองอธิบายมันใช่อย่างที่ผมเข้าใจหรือเปล่ากินคีโตคือแบบลดกินน้ำตาลลดกินแป้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่กินข้าวเวลากินข้าวแล้วต้องขี้
อ๋อคี
กินขี้
กินคีกอนโตโต
โตโต
อ๋อ
กินขี้ก้อนโต
การกินคีโตคือการกินคีกอนโต
กินขี้ก้อนโตกินขี้ก้อนโตพอกินขี้ก้อนโต
คีนี่ขี้ไข่
กินของใครก็ได้
กินของใครก็ได้
แต่ต้องเมนเมน
โอ้
เมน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 สกปรกสกปรก
คือกินขี้ของใครก็ได้เลยแล้วก็เวลาขี้ออกมานี่เราจะเอาจานรองหรือเราอาปากรองเลย
อาปากลองเลยจะได้ผลดี
ก็คือทางตรงๆเลย
ทางตรงเลย
จากตูดนี่เข้ามาในคอ
เข้าเลยไม่ต้องพาจไร
ลื่นปื๊ดเลย
เข้าเลย
แทบไม่ต้องกลืนเลยเพราะว่าเขาเคี้ยวมาให้แล้ว
เขาเคี่ยวมาให้แล้ว
โอ
เราแค่ปล่อยให้ไหลลงไป
้ โอ้ว้าวซีรีแลก
แล้วก็
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินสดๆอยากกินแบบเป็นเหมือนลูกก้อนก็เอามาปั้นปั้นปั้นแล้วไปตากแดดให้แห้งเป็นลูกก้อนเหน็บไว้ใต้ลิ้น
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยซึ่งยังไม่เคยมีในผลิตภัณฑ์แบบนี้
นี่ก็คือ
แนะนำว่าให้เอาไปทำขาย
คีโต
คีโตอัตแมท
คีโตอัดเม็ด
อาร์ตแมท
สำหรับ
เน็บเหงือก
เหน็บเงือกเหน็บอยู่ไว้ในใต้ลิ้นให้มันละลายในปากแต่ไม่ได้ละลายในมือ
ได้หมด ใช่ก่อนกินเอาไปเน็บตูดก่อน
ทีนี้มาเข้าสู่แบบเรื่องดนตรีมั่ง
ครับ
ทางดนตรีรู้มาว่าคุณสิงโตคือแบบว่า อันนี้คือเหมือนแบบเป็นเกียรติประวัติของตัวเองเลย
ครับ
คุณเป็นแชมป์อูคูเลเล่ด้วยอันนี้จริงนะฮะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ ครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของเราแล้วมันก็ไม่มีใครช่วงชิงไปได้
โอ้โห ต้องบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อปีนั้นคือแบบเอาง่ายๆคือเรารู้จักอูคูเลเล่เพราะว่าคุณสิงโตเลยเล่นเพลงอย่างนี้ด้วยแล้วก็แน่นอนว่าก็ไม่แปลกใจที่ว่าคุณจะเป็นแชมป์อูคูเลเล่ของประเทศไทยในปีนั้นคนเข้าแข่งขันทั่วประเทศอ่ะน่าจะหลักหมื่นแล้วก็เวทีค่อนข้างจะใหญ่
ไม่ถึง
หลักพันคนประมาณหลักพัน
ไม่ถึง
ไม่ถึงหลักพัน ก็เหมือนกับที่ประกวดกันทั่วไปอ่ะหลักร้อยน่าจะ
เยอะไป
เยอะไปอีกเหรอครับ คนประกวดน่าจะหลักสิบ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
หลักหน่วยประกวดกันเป็นหน่วยหน่วย
กี่คนฮะ
จำไม่ได้
แต่ถ้าหลักหน่วยนี่อย่าใช้คำว่าประกวดเลย
ผมไม่ได้ใช้เขาใช้
อ๋อเขาใช้ใช่ไหมครับ
เขาใช้
แต่คุณก็ถือว่าได้แชมป์มา
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วย
เพราะคนน้อยไง
คนน้อยด้วย
ผมเลยจ่ายตังค์เขา
ก็เป็นเทคนิค
คนจัดประกวดเขาร้อนเงิน ใช่เขาร้อนเงิน
ก็เป็นเทคนิคสามารถคนที่อยากประกวดอะไรก็จ่ายตังค์ได้นะครับอันนี้เป็นทางลัดคือบางคนอาจจะไม่เชื่อเฮ้ยคุณเล่นเก่งจริงไหมอะไรเงี้ยอูคูเลเล่พอแบบจะเอามาโชว์ในนี้หน่อยนะไหม
จ่ายตังค์ได้ ผมจะทำให้คุณประจักษ์ด้วยสายตา
โอเคได้งั้นเรามาดูกันครับ อันนี้มันพอจะมีประวัติไหมทำไมเขาถึงเรียกว่าอูคูเลเล่
ไม่มี
โอเคครับมาถึงคำถามต่อไปครับ เอาแล้วสิงโตไปไหนครับ
ก็เนี่ยสิงโต
สิงโตนำโชคอ่ะ
ผมสิงโตของจริง
สิงโตอะไรฮะ
สิงโตเปียกไงสิงโตน้ำโชค
น้ำโชค
ใช่เป็นคู่แข่งกับสิงโตนำโชคช่วงนี้อากาศร้อนนะไหนบอกว่าหน้าหนาวแล้วผมรู้สึกร้อนอยู่เลยคุณพัดให้ผมหน่อยได้ไหมผมร้อนมากเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมช่วย
เย็นละทนได้
โอ้
ดีขึ้นดีขึ้น
ย
เอ้า
เอา
โอ้ คุณแค่นี้คุณพัดแค่นี้คุณทนไม่ได้อะผมร้อนโอ้โหคุณพัดแป๊บเดียว
งั้นเอาอีกอันหนึ่งดีกว่านี่ กัน
อันนี้คือ
อ้าวไม่เคยเห็นเหรอแบบแช่เท้าแล้วจะเย็นสบาย นี่แช่เท้าปุ๊บเป็นไง
ดีเย็นละ ทนได้
เย็นแล้วทนได้โอเคสบายทั้งนั้น
แต่ผมว่าน้ำมันยังเย็นไม่ค่อยพอนะมันได้แค่แป๊บเดียวอ่ะ
ร้อนอีกแล้วเหรอ ถ้าจะให้เย็นนี่ต้องดื่มแบบว่าน้ำเย็นๆให้แบบว่าร่างกายข้างในเย็นด้วย
ดื่มน้ำเย็นๆโอ้โหอันนี้ น่าจะช่วยได้อยู่
อืม
น้ำมันจะมีรสชาตินิดนึงนะ
อ่า
มีรสชาติแบบ รสชาติดีรสชาติค่อนข้างดีเย็นด้วย
อือฮึ
นอกจากรสชาติดีแล้วรู้สึกมันเย็นแล้วทนได้
อ่าโอเค
เพราะแต่ อันนี้น้ำจากไหนเนี่ยน้ำคุณอร่อยมากนะ
ว่าน้ำจากไหนเหรอนี่น้ำจากนี่
น้ำที่บ้านคุณอร่อยมากฮะ อ๋อคือน้ำจากนี่เลย
นี่ น้ำนี่ฮะนี่
อ๋อ
นี่ฮะน้ำจากนี่
โอ้โหสุดยอดเลยถือว่าเป็นน้ำที่ดีแต่ผมโอ้โหอิ่ม
อ่า ถ้างั้นพวกนี้ไม่ได้ผลก็ต้องนี่เลย นี่สีเบเยอร์คูล มีนวัตกรรมใหม่ด้วยครับ
คือ
Aerotech ลดความร้อนสะสมบนพื้นผิวสีเบเยอร์คูลเย็นขึ้นทนกว่า
เฮ้ย โอ้โห
นี่
อันนี้คือช่วยให้เย็นจริงไหม
เย็นชัวร์
งั้นผมขอลองได้ไหม
อ้าวได้สิ
เพราะมันเย็นขึ้นทนกว่า
เดี๋ยวคุณลองดูเย็นขึ้นทนกว่าแน่นอนนี่
ผมขอลองเลย โอ้
มาเลย
โห สีเบเยอร์คูลเย็นขึ้นทนกว่า
จัดไป เฮ้ยเดี๋ยว ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าคุณเล่นอูคูเลเล่เก่งมากนะครับการร้องของคุณก็แน่นอนว่าน้ำเสียงหรือว่าเพลงแต่ละเพลงของคุณก็แบบฮิตมากๆนะครับก็คนก็อยากฟังในรายการเราวันนี้คุณอยากให้คุณแบบร้องสักเพลงหนึ่งในรายการนี้พอจะได้ไหมสะดวกไหม
ครับ ไม่มีปัญหาครับ คุณอยากฟังเพลงอะไร
โอเคเลือกได้เลยนะฮะ
ผมไม่เพลงผมไม่มีเลือกได้เลย
อ๋อโอเคเข้าใจ
ไม่มีเลือกได้เลยนี่เป็นเพลงของใครนะ
ลำพึงลำพันเฉยๆ
เลือกมี เลือกได้เลยถ้าเธอชอบ
เฮ้ยไม่เคยบิดผิว
ไม่ใช่อันนั้นของ
อ่ะ
เลือกได้เลยถ้าเธอชอบใคร
เล ย อันนั้นไม่ใช่เพลงคุณ
ถ้าเธอถูกใจ ถูกใจเธอเลือกได้เลยมันมีเพลงนี้
เพลงใครวะ ไม่เป็นไร
เพลงยุคไอ้นี่ยุค
ยุค
20
20โอเคทีนี้
เลือกได้เลยเห็นไหมคุณยังจำได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ลองร้อง
เลือกได้เลยถ้าเธอชอบ
ใครได้ต้องใครถ้าเธอถูกใจ ถูกใจเธอ
เลือกได้เลยแต่นี้ไม่ใช่เพลงของคุณแต่นี้อยากให้คุณร้องไง
ไม่ใช่เพลงของคุณก็ไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของคุณอันนี้ไม่ใช่ของคุณไม่ใช่ของคุณไม่ใช่ของคุณ
โอ้มีเนื้อเดียวเลย
ไม่ต้องเมตตามาการุณอันนี้ไม่ใช่ของคุณนั่นนี่ไม่ใช่ของคุณคือเขาไอ้นี่ไงไปจีบสาวไง แล้วสาวก็แบบเจอแบบผู้ชายอันนี้ไม่ใช่ของคุณ
ไม่ใช่ของคุณ
ไม่ใช่ของคุณเมตตาการุณไม่ใช่ของคุณนะคะอันนี้ของหนูหนูถูกใจนะเป็นของหนูค่ะอันนี้ไม่ใช่ของคุณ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 ตุนคุณตรุงตรุงตรุงตุงตุงดุตุนนุนตุนตุงตุงตุงเพลงนี้ดังระเบิด เป็นของพี่นี่พี่อ่ำไม่ใช่ของผม คือว่าคือ คือตัวฉัน คือว่าคุณรู้จักผมป่ะเนี่ย
รู้ครับ
คุณก็ขอเพลงผมสิทำไมคุณต้องไปขอเพลงคนอื่น
ใช่ผมขอเพลงคุณ
อันนี้ก็ไม่ใช่ของผม
มันร้องยังไงนะ
โอ้ ผมขอเพลงคุณ ให้คุณร้องสักเพลงได้ไหม ถ้าคุณร้องได้จะซื้อดอกไม้เอาไปให้คุณ คุณร้องเพลงคนอื่นมาทั้งคืนผมฟังและทารุณ ผมอยากจะฟังเพลงคุณเพลงคุณคุณร้องเพลงคุณได้ไหมเป็นเพลงตายนั้น
โอ้
มันไม่ใช่เพลงผม
จะพูดยังไงดีวะ
จะพูดยังไงดีวะอาจารย์จะพูดยังไงดีล่ะเนี่ยอาจารย์ก็คนหนูชอบพี่หนูชอบพี่ให้พูดยังไงดีจ๊ะเป็นเพลงลูกทุ่งสรุปคุณจะฟังเพลงผมไหม
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าละไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าอาชะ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  ไม่ใช่เพลงผม
ผมรู้แล้ว
ผมรู้
นี่มาถึงช่วงท้ายรายการครับอยากให้คุณสิงโตฝากผลงานนิดนึงว่ามีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
ก็มีซิงเกิลใหม่ ซิงเกิลใหม่ชื่อติงลิงติง
ได้ข่าวว่าแบบว่าอันนี้ผมเห็นมีคนบอกว่าถล่มทลายเลย
โอ้ถล่มทลายวันแรก
ปล่อยวันแค่วันแรกอะ
วันแรก
ถล่มทลายเลยยอดวิวถล่มทลาย
ที่บ้านถล่มทลาย
ทำไม
เมียด่า
ด่าเรื่องอะไร
สาวเยอะ
อ๋อใน MV นะ
ใน MV สาวเยอะ
ฝากนะน้องๆที่อยู่ใน MV มาคอมเมนต์ใน MV ได้นะครับว่าวันนั้นเป็นบรรยากาศการถ่ายเป็นยังไงบ้าง
ถล่มทลายขนาดไหน
ถล่มทลายขนาดไหนนะครับก็เป็น MV เพลงใหม่
ฝากช่วยเข้าไปชมแล้วคอมเมนต์หน่อยว่าสมควร
โดนไหม
สมควรโดนไหมหรือก็ธรรมดา หรือสมควรแล้วหรือควรโดนมากกว่านี้
หรือเมียคิดไปเอง
ใช่ บอลสื่อ นะครับ
อันนี้เหมือนหาพวกยังไงไม่รู้
จริงๆไม่ใช่ไอเดียผมเลยไอเดียผู้กำกับ
อ๋อคือ
แล้วพอเกิดเรื่องปุ๊บมันหาย
ก็
ไม่เหลือใครเห
ทิ้งเลยเหลือคนเดียวเลย
ลือพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยไปดูแล้วก็
อ่า ก็ไปดูว่าเฮ้ยมันสมควรโดนไหมเนี่ย
ใช่ผม
ถ้าสมควรก็คือคอมเมนต์ไปสมควร
ใช่ถ้าสมควรก็คือสมควร
ว่านะแต่ถ้าไม่สมควรก็ช่วยแบบเอ้ยแก้ต่างให้หน่อยแล้วมีอะไรอีกไหมครับหรือว่ามีแค่
ใช่
MV มีธุรกิจไหมฮะ
ชื่อร้านชูวิดูวา
ชูวิดูวา
ชูวิดูวา
ขายอะไรครับเนี่ย
กาแฟ coffee
เฮ้ยชื่อมันไม่ได้เข้าเลยกับกาแฟ
ไม่ได้ขายกาแฟ
อันนี้สะกิดจนกางเกงยีนจะขาดแล้วเนี่ย
สี่สาขา
มี4สาขาโอ้โหเป็นไงครับตอนนี้ว่าน่าจะ
โดนหักไป3ขา
จาก4
จาก4โดนหักไป3ขา
โดนหักไป3เหลือ 1ดิเป็นสาขาใหญ่แหละใช่ไหมน่าจะเป็นแบบว่าโหได้ข่าวว่าอยู่แถวรัชดาด้วยน่าจะ
ใช่ ดาวรัชดา
ทางย่านเลย
ก็เป็นเคาน์เตอร์
ใช้คำว่าเคาน์เตอร์ ซึ่งเคาน์เตอร์ก็ใหญ่แหละเคาน์เตอร์แบบใหญ่ กินพื้นที่
เคาน์เตอร์
1 อาคาร
หนึ่ งเคาน์เตอร์หนึ่ง
1เคาน์เตอร์
ยืนขาย
กำไรค่อนข้างดีถึงจะแม้มีแค่แบบเคาน์เตอร์เดียวกำไรน่าจะตกนะเดือนน่าจะประมาณ10 ล้านได้
เยอะไป
คำว่าธุรกิจไงมันต้อง10 ล้านอ่ะถ้าเยอะไปก็5 ล้านนี่
เยอะไป
กี่หลักดีกว่ากี่หลัก
เป็นหลักหน่วย
หลักหน่วย
ใช่
ธุรกิจหลักหน่วย
ธุรกิจหลักหน่วย
อย่างนี้ผมว่าอย่าเรียกธุรกิจเลยดีกว่า
เรียกอะไรดีครับ
เรียกภาระดีกว่า สุดท้ายครับเรามี challenge ให้คุณสิงโตด้วยมารายการเราต้อง ในเมื่อแบบคุณเก่งในการร้องเพลงอะไรเงี้ย
ครับ
ผมอยากรู้ว่าร้องเก่งจริงหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเทคนิคการทดสอบ
ครับผม
ศิลปินในรายการผม ไม้นี้ครับเป็นไม้กายสิทธิ์ไม้วิเศษคุณก็ร้องเพลงร้องแบบเสียงปกติไปปุ๊บตรงนี้จะคือตรงกลางคุณก็จะร้องปกติแต่ถ้าผมยกขึ้นปุ๊บคุณต้องร้องเสียงสูง
นะครับ ตรงกลาง อ๋อลองสูง
ผมลงต่ำคุณร้องเสียงต่ำ
อืม
แต่ถ้าบนอย่างนี้
อืม
คุณต้องร้องมาจ้องวองแจงแวง
จองวองแจงแวง
แต่ถ้าผม
สูงต่ำ
สูงต่ำจ้องวองแจงแวงแต่ถ้าผมดึงพอดึงเข้าปุ๊บอย่างเงี้ยคุณต้องมาเลยโบ๊ะ
จองวองแจงแวง ดึง โบะ จองวองแจงแวง
จ้องวองแจงแวงโบ๊ะ
โบะ อ้าวอ้าวจองวองแจงแวงโบะ
โบ๊ะ
เอาเพลงอะไร ติงลิงติงลิงติงลิงติงมาเดิมมาซิงอะลองอะลาดีดองดิงดิงติงลิงติงลิงตีลิงติงมาเดิมมาซิงอะลองอะลาดีดองดิงดิง ติงลิงติงลิงตีลิงดิงมาติงอะลองอะลาดีดองดิงดิงดิงลิงติงลิงตีลิงติงมาเดิมมาซิงอะลองอะลาดีดองดิงดิง ถูกใจใช่เลยตรงปกอะ3536อะตรงอกตรงจองวองแจงแวงมุมไหนแล้วก็ดีไปหมดอาศัยสะโพกยกอกอะโยกจองวองแจงแวงถูกใจใช่เลยตรงปกอะ3536อะตรงจองวองแจงแวง มุมไหนแล้วก็ดีไปหมดอาศัยสะโพกยกอกอายกจ้องว่องแจงแวงโยกซ้ายนี่ก็น่ารักดีโบ๊ะโยกขวานี่ก็น่ารักดีแต่หนูโบ๊ะมาโจกโบ๊ะใส่พีได้ยังไง ติงลิงติงลิงตีลิงติงมาดูสิงหลงละดีดองดีจงวังแจงแวงลิงติงโบ๊ะลิงลิงติงมาจงวังแจงแวงจงโบ๊ะโบ๊ะจงวังโบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะ
สนุกดี สนุกไม่ฟังอะไรเงี้ย โอเค เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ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 
ชอบเวลานั่งคุยแล้วชอบ